สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะ โอเค วันนี้คลิปวันนี้ทีน่าจะมาคุยเกี่ยวกับถึงกับไอไอ natural disaster events ที่ในสหลายที่เลย โดยเฉพาะที่อเมริกา ซึ่งผ่านไม่นานมานี้ ไม่ใช่อเมริกาแต่แคนาดาที่มีไฟไหม้ แล้วก็มีใครสงสัยว่าเอ๊ะไฟไหม้นั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง อ่าและอีกอย่างหนึ่งเพิ่งตอนนี้ก็มีไฟไหม้ที่ในฮาวาย Island มอวีนะคะ ซึ่งถ้าคุณดูสภาพที่ทั้ง island เนี่ยถูกเผาไหม้หมด island อันเนี้ยอยู่ในท่ามกลางทะเลที่ใหญ่มากๆเลย มันเป็นไปได้ยังไงที่อเมริกาเนี่ยมีเทคโนโลยีไอ้พวกเครื่องบินไอ้พวกนี้เยอะเลยนะ เขาไม่สามารถที่จะดับไฟนี้ได้ตั้งหลายวันนะคะ แล้วแถมว่าไอ้ทาง utility ของไอ้ที่ว่าบริษัทที่เกี่ยวกับไฟฟ้าที่บริษัทของฮาวายอ่ะเขาถูกเตือนให้ปิด แต่เขาไม่มีปิดไฟกันนะที่ป้องกันไฟฟ้า ที่ว่าไฟไหม้ มันก็ทำให้พวกไอ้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 สายไฟเนี่ย <coughs> ระเบิดเป็นไฟขึ้นมามากขึ้น อันนี้ก็มีคนสงสัยกันเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่า เหมือนกับมีว่าอะไรจะเกิดขึ้นแบบ natural disaster เกิดขึ้นเยอะ เพราะเหตุผลว่าที่ทางอีกด้านหนึ่งอะนะ ด้านมืดเนี่ยอ่าหมวกสีดำนะ เขาต้องการที่ว่าจะสร้าง smart city ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยมาร่วมทำกับบริษัทที่ organization ที่เราคุยกันเนี่ยนะ อย่างไอ้บริษัทที่เริ่มด้วย W และบริษัทที่จากที่แบงก์อ่า ซี ดี บี ซี ที่จะทำไอ้ไอ้ Fed Fed Now ที่ว่าเป็น digital currency แล้วก็พวกที่ร่วมทำไอ้ digital currency เนี่ยก็เป็นอ่าเป็นบริษัทของไอ้ Bill เป็น foundation ของเขา ซึ่งเขาทำไปเนี่ย FedNow App นะคะ ชื่ออยู่ใต้ชื่อบริษัท F A S T รู้สึก F A S T T หรือ F A S S T นี่แหละที่น่าจำไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่หาง่ายเลยนะในในเอ่อ Google แต่ว่า <clears throat> มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยเขาเจอแล้วเจอ information ว่าอันนี้เป็นเจ้าของของเขาเป็นของของเขาเลย ที่เขาสร้างไอ้ไอ้ที่ว่าแอปที่ว่าสำหรับที่ว่าเป็น digital currency นะตอนนี้อันนี้เขาก็มีส่วนด้วยที่ทำโปรเจกต์กับ Smart City ซึ่งโปรเจกต์ของเขาเนี่ยจากบริษัทที่ว่าที่เกี่ยวกับสุขภาพคนทั่วโลกนะเริ่มด้วย W สามตัวนะ เขาต้องการให้ Project Smart City ทั่วโลกเนี่ย ให้จบภายใน สองพันสามสิบ เพราะถ้าเกิดมี Smart City มันมี เอ ไอ พวกนี้มันก็สามารถที่จะคุมทุกคนได้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวนี้ไปไหนนะ คุณก็จะมีการที่ว่าไปถ้าฉันกลับไปเมืองไปไปประเทศไหน ก็จะมีการที่ว่าสแกนตาแล้วก็มือนะ อันเนี้ย <coughs> ทำให้คนหลายคนสงสัยกันเลยล่ะ ว่า ไอ้ที่ไฟไหม้เนี่ยทำให้เมืองเขาพังหมดเลยนะไอเนี้ยเขาก็มีการที่ว่า ที่ว่า governor ของที่ฮาวายก็ต้องการที่จะเปิดสร้างเปลี่ยนฮาวายอีกเป็น Smart City นะคะเขามีโปรเจกต์อันนี้ที่จะให้เห็น เนี่ยมีมีมีหลายคนมาโพสต์ <coughs> นะคะ ที่ว่าตามทางเนี้ยเขาว่า Maui Fires เนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า intentional effort ที่จะสร้างที่สถานีให้เป็น Smart Island นะคะ ซึ่งคุณคิดว่ามันสามารถเป็นจริงได้ไหมล่ะคุณผู้ฟังเนี่ยมาคิดกันดูนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีได้ยินว่าเขาพยายามที่จะทำให้มีอะไรเกิดขึ้น โดยใช้ไอ้เทคโนโลยีของเขาที่ทีน่าเคยอาจจะไม่เคยแชร์ที่ YouTube นะจะแชร์ใน TikTok อ่า H A A R P นะ อันนี้มันเป็นอ่าเครื่องเทคโนโลยีที่เขามีหลายสิบปีมาแล้วล่ะ สามารถจะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศได้นะอ่าโดยเฉพาะอย่างที่ว่าพื้นดิน earthquake แล้วเขาคิดว่าไอ้แคลิฟอร์เนียเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ที่อาจจะโดน target ด้วย เพราะถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดเมืองมันพัง มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนเมืองเป็นใหม่ตามโปรเจกต์ที่เขาต้องการได้นะ อันเนี้ยโปรเจกต์มันมีอยู่เรียบร้อยแล้วล่ะ และซึ่งมันแปลกมากแหละนะทำไมนะ ไอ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  island ของมันเนี่ยอยู่รอบน้ำทะเลเต็มไปหมด แล้วที่นี่มีเทคโนโลยีที่ว่า one of the best in the world นะ แต่ไม่สามารถดับไฟได้นะ และแถมเขาเคยมีโปรเจกต์ที่ว่าสนับสนุนที่จะสร้างให้เป็นไอไอเนี่ยอ่า smart city ซึ่งเป็นสิ่งที่ว่าหลายคนเนี่ยสงสัยมาก เพราะฉะนั้นน่ะ <coughs> ทีน่าก็อยากจะมาแชร์แค่นี้เองล่ะ สั้น แต่อยากสถามผู้ชมได้ว่าผู้ชมคิดว่ายังไง ผู้ชมคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ที่มันเป็น plan อันนั้นอย่างหนึ่งในปี สองพันสามสิบ ที่เขาต้องการให้สำเร็จนะคะ ความเห็นคุณเป็นไงโพสต์ตรงนี้ดูว่าคุณคิดว่ายังไงล่ะ ทีน่ามาดูแล้วก็รู้สึกแปลกมากนะคะ ก็ดูเสียว่าอีกหน่อยมันก็จะมีพวกไอ้ natural disaster เนี่ยขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้น เป็นการโอกาสให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่หมดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ฟัง thank you มากเลยค่ะ แชร์วิดีโอ คลิกไลค์ subscribe นะคะ thank you มาก